สวัสดีเพื่อนๆชาว Auto Station ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ที่รอคอยก็มาถึงแล้วครับ กับการมาทดสอบ Honda HR-V ใหม่นะโอ้โหผมเชื่อว่าหลายท่านเนี่ยก็รอคลิปทดสอบอยู่อยากทราบถึงสมรรถนะการขับขี่กันแล้วว่าเป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคู่แข่งในกลุ่ม บี เอส ยู วี ต้องบอกว่าดุเดือดมากๆ หลังจากที่มีคู่แข่งหน้าใหม่นะครับอย่าง h a w a l Jolion เนี่ยเปิดตัวมาก็เดี๋ยววันนี้เราจะว่ากันที่สมรรถนะการขับขี่ล้วนๆเลย ก็เดี๋ยวดูกันเลยว่าเจ้า All New Honda HR-V เนี่ยเปลี่ยนใหม่ครั้งนี้เป็นอย่างไรบ้างขับดีขึ้นขนาดไหนจะน่าใช้ขนาดไหน เพราะว่าเขาเปิดราคาชิงเปิดราคามาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้เราก็ได้ไปขับเจ้า h a w a l Jolion มาแล้ว เราก็ได้ทราบสมรรถนะของคู่แข่งไปแล้ว วันนี้มาว่ากันที่ HR-V บ้างจะสู้เขาได้หรือไม่ หรือจะน่าใช้กว่า เดี๋ยววันนี้มีคำตอบครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมขออนุญาตมุ่งไปแต่สมรรถนะการขับขี่ของเจ้า All New Honda HR-V อย่างเดียวเลยนะ เพราะว่าการ preview สเปครอบคันรายละเอียดของตัวรถเนี่ย เราเคยทำคลิป preview ไปก่อนหน้านี้แล้วสำหรับใครที่ยังไม่ทราบรายละเอียดหรือยังไม่เคยดูเนี่ยอยากรู้รายละเอียดสามารถย้อนกลับไปดูได้ที่คลิปก่อนหน้านี้นะครับ วันนี้จะมุ่งไปแต่ feeling การขับขี่ สมรรถนะการขับขี่เป็นหลัก เพราะก่อนหน้านี้อย่างที่ได้บอกไป เราได้ขับเจ้า h a w a l Jolion คู่แข่งหน้าใหม่ของเขามาแล้ววันนี้ได้ลอง All New Honda HR-V ผมก็อยากทราบเหมือนกันว่าจะเป็นอย่างไร เพราะว่ากลุ่มนี้ บี เอส ยู วี เนี่ยโหสู้กันสนุกแน่นอนนะครับ แล้วก็ทาง Honda เนี่ยเขาก็ชิงประกาศราคาจำหน่ายมาก่อนด้วย ก็โยนความหนักใจไปให้ค่ายคู่แข่งนะครับ วันนี้ feeling เป็นไงเราได้รู้กันแต่ก่อนอื่นขอ recap ให้ฟังสั้นๆ ก่อนที่จะไปขับกันเผื่อใครที่ยังไม่รู้ว่า All New Honda HR-V เนี่ยมีอะไรปรับเปลี่ยนเพิ่มมาบ้างนะครับ All New Honda HR-V เนี่ยต้องบอกว่าเป็น บี เอส ยู วี Generation ที่สองนะครับที่ปรับโฉมใหม่ทั้งคันเลย แน่นอนว่าไฮไลท์หลักๆ ก็คือการได้มาของขุมพลัง eHEV หรือว่า Full Hybrid ครบทุกรุ่นย่อยนะครับ เครื่องยนต์เบนซินเนี่ยไม่มีแล้ว ตอนนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าแบบ Hybrid eHEV ทั้งหมดมี สาม รุ่นย่อยนะครับ ก็รุ่น E ราคา เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รุ่น อี แอล รุ่นกลางก็ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แล้วก็รุ่นท็อปสุด วันนี้ที่เราจะได้ขับกันก็รุ่น RS ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เส้นทางการทดสอบวันนี้ก็เดินทางจากกรุงเทพไปหัวหิน ซึ่งก็มีระยะทางให้ได้ทดสอบสมรรถนะครบถ้วนแน่นอนนะครับ หลายกิโลเลยก็เดี๋ยวจะว่ากันทั้งสมรรถนะการขับขี่นั่งตอนหลังแล้วก็เทียบให้กับ h a w a Jolion ที่ขับมาก่อนหน้านี้ด้วยว่าจริงๆแล้วเนี่ยอะไรน่าใช้กว่ากัน แล้วอันเนี้ยเรารู้ราคามาก่อนแล้วนะครับ นอกเหนือไปจากขุมพลัง Full Hybrid eHEV ที่ได้มาครบทั้ง สาม รุ่นย่อยแล้ว ยังได้ในเรื่องของระบบความปลอดภัยอัจฉริยะ Honda Sensing อันนี้ก็ใส่มาให้ครบ ทั้ง สาม รุ่นย่อยเช่นเดียวกัน มิติตัวถังใหญ่โตขึ้น ดีไซน์ปรับใหม่ทั้งหมด ส่วนจะเป็นอย่างไรน่าใช้ขนาดไหน ก็เดี๋ยวมาว่ากันที่ตอนขับขี่แล้วกันครับ
ก็หลังจากที่เราเดินทางออกมาแล้ว ตอนนี้เราใกล้จะถึงที่ชะอำแล้ว ผ่านวังมะนาวมาแล้ว ได้ลองครบ ทุก feeling ลองครบทุกโหมดแล้ว ต้องบอกว่าเฮ้ย การปรับใหม่ครั้งนี้ใน Gen สอง ของ hrv เนี่ย เฮ้ย มันทำได้ดีขึ้นทุกภาคส่วนเลย ผมให้ทุกภาคส่วนเลย อันดับแรกขุมพลังของเขานะครับ ที่ได้มาเป็น eHEV ทั้ง ทั้ง line up เลย สาม รุ่นย่อยเนี่ย ถ้าเทียบกับตัวเอง gen แรกนะ ตัดเครื่อง หนึ่งจุดแปด เบนซินออกนะ แน่นอนสิ่งที่ได้เพิ่มเข้ามา เรื่องของความประหยัด Honda เคลมเอาไว้เนี่ย ยี่สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร ถือว่าประหยัดมากนะ ประหยัดกว่า ฮาวา Jolion อีก ฮาวา Jolion เนี่ยเคลมไว้ ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร อ่า นี่แจ้งไว้ทราบ หนึ่งได้ได้ในเรื่องความประหยัด ในเรื่องของอัตราเร่งก็ทำได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวนะครับ อย่างที่บอกไปว่าขุมพลัง eHEV ของ Honda เนี่ย หลายท่านก็ อาจจะดูรีวิวมาเยอะแล้ว แล้วก็เข้าใจการทำงานขุมพลังนี้กันดีอยู่แล้วนะครับ กว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะเป็นการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้าล้วนๆนะครับ จังหวะออกตัวจังหวะเร่งแซงเนี่ย คุณจะเห็นว่าเนี่ยเสียงเครื่องยนต์แทบไม่มีติดมาเลย เสียงเครื่องยนต์จะมีติดก็เฉพาะเนี่ยผม kick down ต้องการแบบเรียกความเร็วแล้วก็แช่แบบความเร็วคงที่ไปแบบนี้เรื่อยๆเนี่ยเนี่ยเครื่องยนต์จะติดขึ้นมาทำงานนะครับ ซึ่งจังหวะเร่งแซงจังหวะออกตัวเลยเนี่ยใช้เป็นมอเตอร์ไฟฟ้า นั่นแหละทำให้ความประหยัดน้ำมันอ่ะมันมีมากกว่าเครื่องยนต์เบนซินเพียวๆ อ่า นี่คือข้อดีเลย แล้วก็สมรรถนะเนี่ย เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า เบนซินนะครับทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัว ก็คือ หนึ่ง ตัวเนี่ยส่งกำลังขับเคลื่อนไปสู่ล้อ อีก หนึ่ง ตัวทำหน้าที่เป็น generator สร้างกระแสไฟปั่นไฟไปเก็บไว้ที่แบตเตอรี่ นะครับ ให้กำลังรวมทั้งระบบสูงสุดเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร ก็ถือว่าใช้ได้นะ ใช้ได้เลย ถ้าถ้าไม่มี ฮาวา Jolion ออกมา นึกออกปะคือคือสเปคเนี้ยโอเคเลย แล้วมันก็จริงๆ ถ้าพูดกันจริงๆ ก็ เป็นสเปคที่ อ่าใกล้เคียงกับ Honda City eHEV นั่นแหละ ทุกอย่างเนี่ยยกมาเนี่ยเหมือนกันแต่มีการปรับจูนใหม่อ่าปรับปรุงใหม่ให้มันให้มันสอดรับกับน้ำหนักตัวถังที่เพิ่มขึ้นในความเป็น hrv เท่านั้นเอง แต่จริงๆอ่ะระบบทุกอย่างเนี่ยอ่าพื้นฐานเนี่ยเดียวกัน เออแต่ว่าพอไปเทียบกับคู่แข่งอย่าง ฮาวา Jolion ที่เขาเป ปิดมาเนี่ยโหพอดูแค่สเปคตัวเลขเนี่ย ก็ก็เป็นรองเยอะเหมือนกัน เพราะฝั่งนั้นอ่ะร้อยเก้าสิบแรงม้าสามร้อยเจ็ดสิบห้านิวตันเมตรใช่ไหมโอ้โหนี่ต่างกันแบบ เกือบหนึ่งร้อยนิวตันเมตรนะฮะหนึ่งร้อยยี่สิบกว่านิวตันเมตรนะที่ต่างกัน แรงม้าก็ต่างกันแบบโอ้โห ห้าสิบตัว แต่พอมาขับจริงๆ มาว่ากันจริงๆดีกว่า สเปคช่างมัน พอขับจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า เฮ้ย Honda hrv แรงกว่า เมื่อกี้ผมลอง top speed มาแล้ว เอาความแรงเลยนะ ความเร็วสูงสุดเนี่ย Haval Jolion ถูกล็อก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ผมขับจุ่มยังไงก็ได้เท่านั้นน่ะ เลขไม่เคยเกินนั้นเลย แต่เมื่อกี้ผมลอง หวดใน hrv มาเมื่อกี้ เข็มไมล์เนี่ยแตะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เออ อ่ะ อันนี้วิ่งดีกว่า และถ้าเป็นช่วงออกตัว เมื่อกี้ก็ลองแล้วเหมือนกัน ช่วงออกตัวเนี่ย อันเนี้ยแพ้นะครับ Haval Jolion ขึ้นไวกว่านะครับ อันนั้นเขาเคลมไว้เลยศูนย์ถึงหกสิบ สี่จุดสาม วินาที อันนี้ไม่ได้เคลมไว้ แต่เมื่อกี้ลองวิ่งลองลองจุดหยุดนิ่งจนถึงหนึ่งร้อยแล้ว กระฉับกระเฉงน้อยกว่า แต่ความเร็วกลาง แปดสิบ จนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แปดสิบ จนถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ขึ้นไปเนี่ย Honda hrv กระฉับกระเฉงกว่า ขึ้นไวกว่า ส่วนหนึ่งผมมองว่าพอเหยียบคันเร่งปุ๊บแล้วเนี่ยเนี่ย เครื่องยนต์มันติดเลย มันอืด เนี่ย เสียงเครื่องยนต์มันมันทำงานเลย คือเราเห็นได้เลยว่าพอเครื่องยนต์มันทำงานแล้วเนี่ย เข็มอ่าวัดรอบความเร็วเนี่ย มันตีขึ้นพรวดขึ้นมาเลย อันนี้มันมันค่อนข้างที่จะขึ้นได้กระฉับกระเฉงกว่า อันนี้ก็แจ้งไว้ให้ทราบนะครับ สิ่งที่เป็นรองในฝั่งของ Haval Jolion แน่นอนในเรื่องของระบบความปลอดภัย อันเนี้ยผมก็พูดตรงๆว่าในเรื่องของระบบความปลอดภัยเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย ในเวลาเนี้ยทั้งในกลุ่ม บี เอส ยู วี ซี เอส ยู วี เนี่ยไม่มีรุ่นไหนในตลาดที่สู้ Haval ได้ เพราะว่าระบบเขาเยอะจริงๆ ตึงตังตึงตังทั้งคัน ขับทั้งวัน ร้องทั้งวัน เวลาจะปิดทีก็ลำบากโหเลือกปิดนี่ ยี่สิบ รายการอะ ระบบความปลอดภัยเขาเยอะจริง แต่ของ Honda เขาก็ให้ Honda Sensing มาครบทั้ง สาม รุ่นย่อยเหมือนกัน คุณไม่จำเป็นต้องซื้อ RS ก็ได้ คุณซื้อแค่รุ่นเริ่มต้น รุ่น E คุณก็ได้ความปลอดภัย Honda Sensing ไว้ ไปได้เหมือนกัน Honda Sensing ได้อะไรมาบ้างนะครับ อันดับแรกใช้บ่อยสุดก็คือ Adaptive Cruise Control with Low Speed ตรงนี้ใช้งานง่าย กดปุ่มปุ๊บ กดเซต แค่นี้ กดปุ่ม กดเซต หน้าจอเขียวยกเท้าออก ความเร็วอัตโนมัติ แบบแปรผันตามรถคันหน้าตั้งระยะห่างได้ทำงานเรียบร้อย ใช้งานง่ายมากนะครับ ส่วนอันที่สอง ที่ใช้ควบคู่กันไปก็คือนี่ ระบบเตือนและหน่วงพวงมาลัยกลับเมื่อรถออกนอกเลนนะ อันนี้ก็ใช้งานง่ายนะครับ เนี่ยผมเอาออกนอกเลน ไม่เปิดไฟเลี้ยวอ่ะสั่นแดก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 ดึงกลับ ดึงค่อนข้างที่จะ smooth ด้วย ไม่แบบกระชากเรากลับ ตรงนี้ไม่เหวอโอเคเลยนะครับ แล้วก็เมื่อเปิดทำงานร่วมกันกับ with low speed ตั้งระยะห่างรถคันหน้าแล้วเนี่ย เห็นป่ะเหมือนขับอัตโนมัติเนี่ยตอนนี้ผมผมไม่ต้องเหยียบไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้นะไม่ต้องทำอะไรเลยกับมันเลย เนี่ย มันก็กึ่งเหมือนขับขี่อัตโนมัติเหมือนกันนะทำเป็นเล่นไปนะครับ เนี่ยมันมันมันก็ขยับพวงมาลัยตรงเลนห่างรถคันหน้าได้ แต่ว่าไม่ถึง stop and go คือคันหน้าเบรกจนจนจนชะลอเนี่ย มันก็เบรกตามนะครับ พอคันหน้าหยุดนิ่งมันก็เบรกตาม เพราะมีป้องกันการชนด้านหน้าแล้วเบรกให้ แต่เมื่อคันหน้าออกตัวเนี่ยมีแค่เตือนไม่ได้ออกตัวตาม เราต้องเหยียบคันเร่งตามออกไป อ่า อันนี้ที่แตกต่างนะครับ แล้วก็ระบบเปิดไฟสูงอัตโนมัติ อ่า อันนี้มีให้ รู้สึกว่า Honda Sensing อ่ะมี ห้า อย่างหลักๆนะครับ มีป้องกันการชนด้านหน้า เตือนแล้วก็เบรก อ่า ดึงรถ ควบคุมรถให้อยู่ในเลน เตือนเมื่อรถออกนอกเลน อ่า Adaptive Cruise Control with Low Speed เปิดไฟสูงอัตโนมัติ แล้วก็แจ้งเตือนเมื่อรถคันหน้าออกตัว เนี่ยคือ ห้า อย่างของ Honda Sensing ซึ่งเป็นระบบที่ใช้บ่อยอ่ะถ้าเทียบแต่ว่าแต่ว่าก็มีน้อยกว่าคู่แข่ง คู่แข่งเขามีเยอะกว่า อันนี้ก็แจ้งไว้ทราบ แต่สิ่งที่ Honda ไม่มีแล้วควรมีนะหนึ่ง Blind Spot เนี่ยไม่มี สอง กล้องมองภาพรอบคัน ไม่มี มีแค่ Honda Lane Watch เนี่ย เปิดไฟเลี้ยว Honda Lane Watch ขึ้น กระจกซ้าย ภาพไม่ชัดด้วย เนี่ย ข้อเสียของ Honda เกือบทุกรุ่นเลยนะ Honda Lane Watch เนี่ย กล้องไม่ชัดนะครับอันนี้แจ้งไว้ทราบ ส่วนทัศนวิสัยในการมองเห็นค่อนข้างโอเคนะครับ ถือว่าดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถามผมอะผมว่ากระจกบานหน้าเนี่ยมันลาดไป พอมันลาดไปแล้วมันดูแบบสั้นๆดูติบๆไปหน่อยนะครับ แต่ความกว้างอะผมไม่เถียงเลยไม่เกี่ยงเลยตัวรถมันมิติมันค่อนข้างที่จะใหญ่ขึ้นนะครับ แต่ว่ากระจกมันลาดทำให้รถมันดูแบบสวยงามดูคูเป้ไม่ขึ้น แต่ว่าทัศนวิสัยเนี่ยมันดูแบบแบนๆอ่ะ เหมือนตัวเรามองแบบไม่สุดอ่ะ อันนี้ก็แจ้งไว้ทราบ แต่ว่าเสา A มีการปรับเปลี่ยนใหม่ มีปรับลาดเอียงลงมาทำให้อ่าช่วงจุดอับสายตาเนี่ยของเสา A หูช้างเนี่ยอาดีขึ้น เห็นชัดเจนขึ้น อันนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับ แล้วก็มีเนี่ยหลังคา panoramic เนี่ย แต่ไม่ใช่ซันรูฟนะ เปิดไม่ได้นะ เป็นแค่หลังคากระจก มีม่านปิดเฉพาะตอนหน้านี่ม่านปิดได้ ก็ถือว่าโอเคทำให้มันโปร่งโล่งดี แต่ว่าแหมมันก็ไม่ใช่ซันรูฟอ่ะ อีกค่าย ค่ายอื่นเขาซันรูฟก็ซันรูฟเลยอ่ะนึกออกป่ะอันนี้เป็นแค่กระจก และมีให้เฉพาะรุ่น RS เท่านั้นด้วย แต่สิ่งที่ผมชอบใน All New Honda hrv แล้วเนี่ยแหละจุดแข็งเลยจุดขายหลักเลยนะครับ ก็คือในเรื่องของ handling feeling ช่วงล่างการซับแรงกระเทือน handling ของพวงมาลัยเนี่ย All New Honda hrv เนี่ยเซ็ตค่ามาดีมากนะครับ น้ำหนักความหน่วงความหนืดเนี่ยกำลังดีเลยระยะฟรีเนี่ยคุณดู คือถ้าเทียบกับ Haval Jolion นะแม้เขาจะมีปรับได้สามระดับนะ เบามาตรฐานสปอร์ต คือปรับไปยันสปอร์ตแล้วก็ยังรู้สึกแบบ ไม่แน่นเหมือนอย่างเงี้ย นึกออกว่าอันนี้คือมันแบบโหมัน handling พวงมาลัยเขาดีมากค่อนข้างคมด้วยนะถือว่าโอเคเลย แล้วก็ช่วงล่างเนี่ยพอมานั่งแล้วเนี่ย เทียบกับรุ่นตัวเองก่อน Gen หนึ่งเนี่ย อันเนี้ย แน่นกว่า firm กว่า ดูกระชับกว่าหัก รถออกนอกเลนเนี่ยไม่ค่อยโยนเข้าโค้งแรงๆเนี่ย ถือว่า ทำได้ดีดีขึ้นนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเลนกระทันหันดูนะครับสาม สอง หนึ่งออกซ้าย นะกระชับนะกลับขวาสาม สอง หนึ่ง ค่อนข้างทำได้ดีนะ ไม่ตึงตั้งนะครับ แล้วก็ดูแบบแน่น ๆ ด้วยนั่งสบายด้วย เดินทางออกต่างจังหวัดบอกเลยไม่เหนื่อย แล้วก็ขับสนุกด้วย เร่งได้ความเร็วสูงสุดมากกว่านะครับ อัตราเร่งช่วงกลางจนถึงปลายเนี่ย ขึ้นไวกว่า แต่ช่วงต้นเป็นรอง Haval Jolion handling คมกว่าช่วงล่างแน่นกว่าอ่ะสรุปให้ฟังเลย แล้วก็ในเรื่องของระบบความปลอดภัยเป็นรองนะครับ เป็นรองเยอะพอสมควร มีเฉพาะ Honda Sensing ไม่มีกล้องรอบคัน ไม่มี Blind Spot แล้วก็อีกหนึ่งจุดนะครับ All New Honda hr-v เนี่ยเขาก็มีโหมดการขับขี่มาให้นะ มีให้ สาม โหมดนะ เรากดที่ปุ่มตรงนี้ได้เลย เป็น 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 Drive Mode เนี่ย เป็น Select ตรงนี้นะครับ คลิกคลิกเอา คลิกไปมันก็จะมี normal sport econ econ ก็ประหยัด normal นี้เราขับมาอยู่แล้วนะครับ sport เนี่ยพอเปลี่ยนแล้วเนี่ย มันก็ความ sensitive ของคันเร่งเนี่ย มันมีมากขึ้น แต่ว่ามันไม่ได้มีรอบเครื่องยนต์หรืออะไรที่แบบมาคาให้สูงขึ้นเหมือนรถแบบเครื่องยนต์เบนซินเพียวๆนะ คือความ sensitive ของคันเร่งเนี่ย มันมีมากขึ้นเท่านั้นเองมันกระฉับกระเฉงขึ้นเนี่ยเพราะจุ่มจุ่ม น้ำหนักคันเร่งใช้เท่าเดิมเนี่ยแต่ว่าตัวรถน่ะมันพุ่งกว่าเดิม อ่า นี่ก็คือ feeling ของโหมดสปอร์ตส่วน Econ ก็ตรงข้ามกัน แล้วก็อีกหนึ่งจุดก็คือในเรื่องของอันเนี้ยเป็นครั้งแรกในรถยนต์ Honda ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ Hill Descent Control นะครับ กดปุ่มตรงเนี้ยมันก็จะเป็นแบบ ควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน ตรงเนี้ย Honda เพิ่งเพิ่งเคยมีนะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งระบบที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็คู่แข่งในตลาดในกลุ่มเนี้ย ไม่มีใครมีระบบนี้ เออ Honda เขาก็เพิ่มเข้ามา แต่จริงก็ ไปเพิ่มส่วนอื่นดีกว่า ไปเพิ่มกล้องมองภาพรอบคันดีกว่านะถามผมอะ เดี๋ยวเรามาลองศูนย์ถึงร้อยสักรอบแล้วกัน จะได้รู้feeling ว่าเป็นยังไง นะ เดี๋ยวผมใช้โหมดสปอร์ตเลยทีเดียวนะ จะได้แบบเออดูไปเลยว่า อัตราเร่งช่วงต้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปพร้อมกันครับ สาม สอง หนึ่ง ไป วืด สี่สิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งร้อยถอน เฮ้ย ก็ ก็กระฉับกระเฉงอยู่นะ ได้อยู่นะ แต่ว่าโอเคแหละ แรงบิด สองร้อยห้าสิบสาม นิวตันเมตร ก็ ก็ไม่ได้ดึงจนแบบหลังติดเบาะนะ มันก็ขึ้นสไตล์แบบรถไฮบริด ขึ้นเงียบๆ ขึ้นแบบวืดทีเดียวยาวๆ ไม่มีแบบว่า เกียร์เกอร์อะไรให้สะดุดเนาะ มันเป็นเกียร์ อี ซี วี ที แล้วมันชึบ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 ของมัน เฮ้ย ขึ้นไว ถือว่าขึ้นไว แต่ถ้าเทียบกับนั่นแหละ ฮาวาโจเลออนน่ะ ถ้าศูนย์ถึงหกสิบ ฝั่งนู้น วีดกว่า จี๊ดกว่า อันนั้นแรงบิดเขาเยอะกว่านะครับ แต่ว่าอันนี้ไม่น่าเกลียดเลย ถ้าเทียบกับรถในไฮบริดด้วยกันเนี่ยโห วิ่งใช้ได้ วิ่งใช้ได้ เอาครับ ตอนนี้เราก็เปลี่ยนมาเป็นผู้โดยสารตอนหลังแล้ว เข้ามานั่งความรู้สึกแรก อันนี้ก็เริ่มเดินทางแล้วนะ ก็ ต้องบอกว่า เฮ้ย พื้นที่ตอนหลังเนี่ยเขาก็มี ช่วงว่าง legroom เนี่ย เหลือเยอะพอสมควรเหมือนกันนะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปตั้งแต่ preview แล้วว่าตัว All New hrv เนี่ย จริงๆแล้วนะ Dimension ของตัวรถเนี่ย มีมิติ ความยาวที่เพิ่มขึ้นจาก Gen หนึ่งโฉมก่อนตัวเองนะ แล้วก็พื้นที่ legroom เนี่ย ทาง Honda เขาบอกว่ามีพื้นที่มากยิ่งขึ้นเนี่ย สามสิบห้า มิลลิเมตร นะ ก็พอมานั่งจริงนะ ก็ต้องบอกว่า เฮ้ย legroom อ่ะ ผมไม่ติดเลย อันนี้กว้างจริงๆนะครับ พอมานั่งจริงอ่ะ โห มันวัดกันบ้านๆเนี่ย โห คืบกว่าๆ นี่เป็นตำแหน่งที่ไม่ได้ปรับเบาะเพิ่ม ข้างหลังเนี่ยเหลือเฟือนั่งสบายมากนะครับ ยังไขว่ห้างได้ เอาโน้ตบุ๊กมา ทำงานได้ อันนี้ถือว่า โอเค แต่พอเปลี่ยนมาเป็น headroom ด้านบน headroom ด้านบนเนี่ยต้องบอกว่า พื้นที่เนี่ยอาจจะเหลือไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าหลังคา All New hrv เนี่ยเขาทำเป็นหลังคาแบบท้ายลาดลงมาแบบ fastback หน่อย ดีไซน์ภายนอกมันดูโฉบเฉี่ยว แต่พอพื้นที่ภายในห้องโดยสารเนี่ยมันก็อาจจะถูกลดทอนลงไปนิดนึง แต่ถามว่าอึดอัดไหมก็ไม่อึดอัดนะครับ ยังยังนั่งได้ แต่ว่าถ้าคนตัวสูงกว่าผมเนี่ยสัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรขึ้นไปเนี่ย สมมติว่ายืดตัวขึ้นมา ประมาณนี้เห็นนะ มันก็เริ่มจะ ชิดๆหน่อยนะ อันนี้ก็เป็นเป็นจุดสังเกตละกัน และถ้าถามว่าถ้าเทียบกันล่ะ ในในกลุ่มเนี้ย บี เอส ยู วี เนี่ย ผมขอเอาเจ้าโจไลออนก่อนละกัน เพราะว่าเป็นรุ่นใหม่ที่ที่จะมาชนกันตรงๆเนี่ย โจไลออนเนี่ย พื้นที่ legroom เนี่ย ตรงเนี้ยผมให้กว้างพอๆกัน headroom ด้านบน และทัศนวิสัยในการมองเห็นในโจไลออนเนี่ย ค่อนข้างที่จะเคลียร์กว่า เห็นได้อ่ากว้างกว่า ความรู้สึกอึดอัดน้อยกว่า แต่ถ้าเทียบกับ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ซึ่งอันนี้เป็นรถส่วนตัวของผม ผมใช้ ซี เอ็กซ์ สาม อยู่แล้ว ด้านหลังเนี่ย กว้างกว่าเยอะเลย ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยแคบมาก เป็นรถที่ห้องโดยสารตอนหลังอะแคบที่สุดในกลุ่มนี้แล้ว ถ้าเทียบกับ Toyota Corolla Cross ใกล้เคียงกันแต่ว่า hrv ดูใหญ่กว่านิดนึง อ่า ประมาณนี้นะถ้าเทียบกัน อ่ะ หลังคาตรงเนี้ยเป็นประเด็น ถูกถกเถียงเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในกลุ่ม hrv อย่างมากนะครับ หลังคากระจกเนี่ยไม่ใช่ซันรูฟนะ เป็นแค่หลังคากระจก เห็นภายนอกได้แต่เปิดไม่ได้นะครับ แล้วก็มีเนี่ยมีม่านบังแดดมาให้ วิธีการถอดก็แค่นี้เอง คุณเนี่ยกด ง้างเนี่ยด้านหลังเนี่ยคุณยกลงมา แล้วคุณก็ดึงออก อ่ะ เปิดแล้วก็โปร่งโล่งแบบนี้ แต่ข้อเสีย ข้อเสียเห็นเห็นเลยเนี่ย เปิดแล้วปุ๊บเนี่ย เก็บไว้ไหนอะ สมมติว่าตรงเนี้ยข้างหลังอะมีแผ่นปิดบังสายตาอีกคุณจะเก็บไว้ไหน คุณก็ต้องมาวางตรงนี้ วางไว้ข้างเบาะคือมันตลกอะนะครับ มันจริงๆมันทำเป็นม่านเลื่อนก็พอแล้วอะเนี่ยม่านเลื่อนแบบ ด้านหน้า อันเนี้ยเป็นจุดสังเกตแล้วกัน แล้วถามว่าเปิดออกมาเนี่ย ร้อนไหม ก็รู้สึกว่าร้อนขึ้น ต้องใช้คำนี้แล้วกัน แต่ว่าไม่ได้ร้อนแบบโอ้โหแดดจ้าอะไร หรือเป็นเพราะว่าเนี้ยการเดินทางแดดอาจจะไม่แรงมาก แต่มันก็ร้อนขึ้น ร้อนกว่า ปิดม่านไว้อยู่แล้ว ชิ้นเนี้ยตัวงานวัสดุเนี่ย เป็นพลาสติก สองปีแรกสามปีแรกไม่เป็นไรหรอก วันหนึ่งอ่ะผ่านไปห้าปีหกปี ถ้ามันแบบ โดนแดดมากๆ เริ่มกรอบเริ่มอะไร ผมว่าน่าจะมีเสียงกอกแกกกอกแกกกอกแกกรำคาญแน่นอน แต่ชิ้นเนี้ยไปซื้อใหม่ก็คงไม่กี่ตังค์อ่ะไม่ไม่น่าใช่ปัญหาอะไร แต่นี้แจ้งไว้ทราบจริงๆอ่ะเป็นม่านเลื่อนปิดจบกว่า แล้วก็ระบบไฟนี่ไฟเก่งนี่ไฟห้องโดยสารนี่ นี่ touch screen นะครับ เอานิ้วแตะนี่นี่ ไฟติดเลย อันนี้เจ๋ง อันนี้เจ๋ง แล้วก็พวกสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยเห็นไหม จุดวางตำแหน่งแก้วน้ำให้เขาทำดีนะ ไม่ต้องก้มลงไปหยิบนี่วางตรงนี้เลยนะครับ มือจับประตูอะไรต่างๆลำโพงอยู่ตรงนี้ ถือว่าโอเค สิ่งอื่นๆผมโอเคเลยพนักวางแขน ตรงเนี้ย มันแปะลงไปกับเบาะคือมันต่ำนะครับ ถ้าเทียบกับฝั่งเนี้ยนะคุณดูนะ ฝั่งเนี้ยวางรู้สึกพอดีสรีระ แต่ฝั่งเนี้ยรู้สึกว่าอยู่ต่ำกว่า แต่เขาก็มีที่ใส่แก้วน้ำอะไรให้ อันเนี้ยจริงๆ ถ้ามันทำเขี้ยวล็อกไว้ซะหน่อยอยู่ประมาณนี้ วางเงี้ย มันน่าจะได้สรีระกว่า น่าจะโอเคกว่า แต่วางแปะแบบนี้ก็ดีไม่ต้องกลัวหัก เพราะวางมันก็แปะลงไปกับเบาะเลยนะอันนี้ก็แจ้งไว้ทราบ แล้วก็เบาะนั่ง ตรงกลางชิ้นนี้ มันนูนขึ้นมาเนี่ย คุณดูภาพมันนูนขึ้นมา มันเหมือนว่าคนนั่งสองฝั่งเนี่ย มันอยู่ในในอ่าในหลุม bucket seat ของตัวเอง แต่พอคนนั่งตรงกลางเนี่ย มันนูนขึ้นมา ตรงเนี้ยอาจจะนั่งไม่ไม่สบายอาจจะต้องเป็นเด็กนั่งหรือว่าผู้โดยสารที่ตัวไม่ใหญ่มากนั่ง ถึงจะนั่งได้นะครับ ถ้าถ้าเป็นคนตัวสูงๆเนี่ยไปนั่งตรงกลางเนี่ยอาจจะชิดเพดานเลย All New hrv เนี่ยจุดเด่นของเขาเลยนะ เป็นรุ่นเดียวในคลาสเลยนะ ที่สามารถทำได้ ก็คือในเรื่องของเบาะนั่งตอนหลังเนี่ย สามารถปรับพับได้ สาม รูปแบบ เออ ก็คล้ายๆของ City Hatchback หรือว่า City eHEV นะ แต่ว่าขาดไปแบบหนึ่งถ้าเป็น City เนี่ยมันปรับได้ สี่ รูปแบบ แต่เนี้ยจะปรับได้แค่ สาม ก็คือพับเบาะ หกสิบ สี่สิบ แบบที่ หนึ่ง แบบที่ สอง คือ long mode ก็คือเอนเบาะหน้าลงมาชนกับเบาะแถวนี้ ไว้ใส่พวก surfboard แผ่นยาวๆ พาดยาวมา ทำได้ อันนี้คือแบบที่ สอง แบบที่ สาม คือยกตั้งเบาะเนี่ยยกตั้งได้ มันจะมีตัวเหล็กอยู่ข้างล่าง ยกขึ้นมาตั้งแบบนี้ ได้ทั้งสองฝั่งเลย ตรงนี้สามารถ turn ของจัดวางของที่เป็นแนวตั้งแนวสูงได้ นี่แหละจุดเด่นทางอ่า Honda เขาบอกว่าเขาเขาปรับได้แบบ utility mode อ่า หลากหลายกว่า อันนี้เป็นจุดเด่นนะครับ เพราะว่ารุ่นอื่นๆในตลาดเนี่ย กลุ่มเนี้ย บี เอส ยู วี หรือแม้กระทั่ง ซี เอส ยู วี ไม่มีรุ่นไหนในตลาดทำได้นะครับ อันนี้แจ้งมาให้ทราบเลย แต่ว่าเบาะเนี่ย พอมานั่งจริงเนี่ย มันไม่สามารถปรับเลื่อนหน้าถอยหลังได้นะ แล้วก็ไม่สามารถปรับเอนปรับตั้งขึ้นมาได้นะ อันนี้ก็เป็นแบบเบาะแบบ standard ติดตั้งไว้อย่างนี้ก็คือต้องทรงนี้เลย แต่ว่าองศาในการนั่งเนี่ยค่อนข้างที่จะ สบายนะครับ เอนเป็นด้านหลังเอียงพอสมควร องศาค่อนข้างดี แล้วก็ดึงพนักวางแขนลงมาแม้มันจะต่ำลงไปหน่อยก็เถอะ แต่ว่าก็ช่วยได้ ต้องบอกว่า เฮ้ย มันนั่งสบายว่ะ นุ่มดีว่ะ แน่นด้วย รู้สึกแบบ ไม่ป๋องแป๋งอะไม่โยน ไม่แบบ ไม่เวียนหัว นี่ขนาดนั่งพูดไปคุยไปถ่ายรายการไปจับนู่นจับนี่ไป พี่ก้องแกขับของแกไป ผมก็ยังรู้สึกว่า เฮ้ย มันค่อนข้าง firm นะ ช่วงล่างโอเคเลย แล้วนั่งสบายมาก ผมไม่ได้แบบมาองมาอวยนะเนี่ย แล้วเบาะเขาอะ หนานุ่มดีอะหนาจริงนะ เบาะนั่งสบาย แล้วพอช่วงล่างมันดูแน่นๆอะมันดู tough อะดู firm นะครับ ไม่ค่อยโยนเท่าไหร่ เออ อันนี้โอเคเลย แล้วก็ไม่กระด้างด้วย พี่ก้องแกขึ้นตัวหนงตัวหนอนเหยียบเส้นป่าถนนเนี่ย มันไม่แบบตึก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 จนแบบ รู้สึกได้ อันนี้คือมันช่วงล่างมันโอเค ผมว่าเขาเซตมาค่อนข้างที่จะ ครอบคลุมใช้คำนี้กัน เพราะ hrv เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ขายได้หลายกลุ่มนะ วัยรุ่นก็ได้ วัยทำงานก็ได้ ครอบครัว เริ่มต้นก็ก็ใช้ hrv ได้ เขาเลยเซตช่วงล่างที่แบบค่อนข้างที่จะครอบคลุม ไม่ได้เน้นไปที่แบบสปอร์ตจ๋ามากหรืออะไรมาก คือแบบกลางๆ แต่เน้นนุ่มนวลนั่งสบายแน่นไว้ก่อนนะ อันนี้คือ feel ช่วงล่างของ hrv แล้วถ้าเทียบกับ Jolion เนี่ยจะออกแนวแข็งกว่านี้นะ มีกระด้างกว่านี้ วิ่งรอยต่อเส้นปะถนนแข็งกว่านี้ แล้วก็ เวลาเปลี่ยนเลนออก ออกซ้ายออกขวาเนี่ย ข้างหลังเนี่ยมีมีสะบัดมีเหวี่ยงมีโยนอยู่เหมือนกัน อันเนี้ยรู้สึกว่าอาการโคลงเคลงเนี่ยน้อยกว่า แล้วก็นั่งได้นุ่มกว่า รู้สึกว่าแน่นกว่า ถ้าถามผมช่วงล่างผมชอบ hrv มากกว่า แต่สิ่งที่ไม่ค่อยชอบใน hrv ทั้งตอนนั่งขับและตอนนั่งหลัง คือเสียง จากพื้นถนน เสียงลมเข้าปะทะมีบ้างแต่น้อยรับได้ แต่เสียงที่มาจากพื้นถนนเนี่ย อันนี้ก็คุยกับพี่ก้องมา เฮ้ยดังจริง ขับแบบ หกสิบ เนี่ย ขับเส้นพระรามสองรถติดติดหกสิบ แปดสิบ ร้อยหนึ่งคือแบบวิ่งผ่านตัวหนอนวิ่งผ่านอ่าจุดเส้นปะต่างๆเนี่ยตุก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 กรืดกรืดโอ้โหได้ยินครบหมดเลย อันนี้ไม่รู้ว่ามันเป็นที่ยางด้วยหรือเปล่า หรือมันเป็นที่ ที่การ damping ด้านล่าง อาจจะยังไม่ค่อย เนียนสักเท่าไหร่ใช้คำนี้กันแต่มันไม่ได้ดังจนแบบรำคาญคุยไม่รู้เรื่องนะ แต่แค่แจ้งให้ทราบว่ามันดัง เพราะว่าตัวท็อปที่ขับเนี่ย RS เนี่ยเกือบล้านสองมันควรจะทำได้ดีกว่านี้นะนี่แจ้งไว้ทราบเป็นจุดสังเกตนะครับ แล้วถ้าเทียบกับช่วงล่างในกลุ่มในตลาดนี้ ถ้าเอา feel สปอร์ต เอา feel แบบซิ่ง เอา feel ขับสนุกเลยเนี่ย ที่สุดเนี่ย ผมก็ยังยกให้ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม นะครับ อันนั้นนะ feel ขับสนุกวัยรุ่นเนี่ย อย่างผมเนี่ย ทรงเนี้ยซิ่งซิ่งมุดมุดเนี่ย ซี เอ็กซ์ สาม ดีสุด แล้ว hrv อยู่ตรงไหน hrv ลองลงมาอยู่ค่ากลางๆ สนุกสนุกไม่สุด แต่นุ่มนั่งสบายอยู่เบอร์ต้นๆ ดูดีกว่า Corolla Cross ในรุ่นท็อปเนี่ย RS เนี่ยเขามีแอร์หลังมาให้ มี สอง ช่อง มีแค่เปิดปิดได้นะครับ แล้วก็เลือกปรับได้นิดหน่อย แล้วก็ ยู เอส บี สอง ตำแหน่ง ด้านท้ายเป็น Type A อุปกรณ์ Flexibility ภายในตอนหลังเนี่ย ใกล้เคียงกันหมดแหละคลาสนี้นะครับ แต่ว่า กว้างใหญ่นั่งสบายเนี่ยโอเค ระดับหนึ่งโปร่งโล่งทัศนวิสัย ด้านบนโอเค ด้านข้างแคบ ช่วงล่าง นุ่มนั่งสบาย แน่น นะ แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ ลองลองมาสัมผัสก่อน แล้วคุณจะ ตัดสินใจได้เอง อันนี้เป็นข้อมูลไกด์คร่าวๆให้คุณ
และนี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของ All New Honda hrv ที่เรานำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเป็น บี เอส ยู วี อีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆนะครับ แล้วก็ประกาศราคาออกมาก่อนแล้วนะครับ ชิงเปิดตัวเปิดราคาออกมาก่อนเลย ก็รุ่นเริ่มต้นย้ำอีกทีนะครับ รุ่น E ราคาอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่น อี แอล ก็เพิ่มไป หนึ่งแสน บาทนะครับ หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รุ่นท็อปสุด RS คันที่เราขับมาก็ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จุดเด่นก็แน่นอนได้ขุมพลัง eHEV ครบทั้ง สาม รุ่นย่อย แล้วก็ได้ Honda Sensing ครบทั้ง สาม รุ่นย่อย ปรับใหม่ดีไซน์ สมรรถนะการขับขี่ก็อย่างที่ได้แจ้งไปนะครับ ดีขึ้นนะครับ และถ้าเทียบกับคู่แข่งในตลาด ก็ต้องบอกว่าอยู่ในเบอร์ต้นๆนะ ก็ต้องรออีกเจ้าหนึ่ง Haval Jolion ประกาศราคาออกมาว่าจะเป็นยังไงนะครับ แต่ถ้าเทียบสมรรถนะในกลุ่มที่มีขายอยู่ตอนนี้ แล้วส่วนตัวผมก็ใช้ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม อยู่แล้วเนี่ย ก็ต้องบอกว่า hrv เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับ ได้ความเป็นไฮบริดนะครับ ประหยัดน้ำมันทาง Honda เคลมไว้ ยี่สิบห้าจุดหก กิโลเมตรต่อลิตร ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ สุดท้ายนี้ครับ ก่อนจากกันก็รบกวนเพื่อนๆเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Auto Station ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Monster ต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ